Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาชวนคุยนะ จะไม่ใช่การรีวิวหนังสือ แต่ว่าอยากจะหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินส่วนบุคคลมาชวนคุยนะครับ ท่านเริ่มต้นได้ยินคำนี้ก็อาจจะอย่าเพิ่งแบบรู้สึกว่าโอ้โหมันจะมีคณิตศาสตร์อะไรซับซ้อนนะครับ เรื่องของการลงทุน ดอกเบี้ยทบต้นอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะครับไอ้เรื่องนั้นความรู้ทางการเงินเนี่ยผมคิดว่าท่านหาอ่านได้จากหนังสือทั่วไปนะครับ แต่จะเอาแนวคิด วิธีการที่ผมหรือจะเรียกว่าความเชื่อเกี่ยวกับการเงิน ส่วนตัวของผมเอามาแบ่งปันแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมมักจะไม่ค่อยคุยกับใครเรื่องการเงิน เพราะว่าอันแรกผมว่ามันเป็นหัวข้อที่ไม่มีผิดถูกผมกลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จทางการเงิน คุณต้องใช้วิธีนั้นวิธีนี้เท่านั้นเนาะผมเชื่อว่าทุกคนมีทางตัวเองเนาะทุกคนมีวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับเราศึกษาได้นะครับจากคนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ยซึ่งผมก็ทำนะ วอร์เรน บัฟเฟตลงทุนแบบไหนนะครับบิลเกตทำธุรกิจแบบไหนอะไรเงี้ยคุณศึกษาได้หมดเลยแล้วควรศึกษาด้วย หาความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเนี่ยหาไปได้เต็มไปหมดเลย มีหนังสือเยอะแยะมากมายที่เป็นประโยชน์นะครับที่พูดถึงว่าวิธีการเก็บเงิน วิธีการลงทุนต่างๆนะครับซึ่งอันนั้นผมก็คิดว่าทั้งคลิปทั้งหนังสืออะไรเงี้ยมันล้นเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากจะมาเล่าวิธีการคิดหรือว่าความเชื่อนะครับ มุมแรกก่อนที่ผมอยากเล่าในวันนี้เนี่ยผมว่าบางทีเนี่ยทั้งๆที่เรารู้เนาะว่าเราควรเก็บเงินแบบไหนลงทุนแบบไหน แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้นะครับ ก็อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ ผมว่าอุปสรรคอันแรกที่กั้นขวางความสำเร็จทางการเงินของเราคือความเชื่อนะครับ ความเชื่อนี้มันอาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ อาจจะคุณพ่อคุณแม่หรือใครต่อใครเคยบอกเราไว้นะครับ ซึ่งต้องออกตัวตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ต้องการให้ท่านไปโทษ คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าไปโทษครูบาอาจารย์ ไปโทษท่านเหล่านั้นนะครับที่มีความเชื่อ เพราะว่าท่านก็เชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ความเชื่อของท่านก็ไม่ได้ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไปนะครับ ท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จทางการเงินในระดับหนึ่งด้วยความเชื่อเหล่านั้นนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทางการเงิน แต่ท่านก็เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่ง ที่ถูกต้องนะครับ ผมก็คงไม่ไปตัดสิน แต่ผมเชื่อว่าพวกนี้มันเป็นกำแพงครับ จริงๆหนังสือเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาทางการเงินเนี่ยมีอยู่หลายเล่มเลยที่พูดถึงความเชื่อเหล่านี้ที่มันขัดขวางอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อผมนะครับ แต่ว่ายกตัวอย่างผมว่าเชื่อหลายคนอาจจะมีความเชื่อแบบนี้ว่าเงินเป็นสิ่งเลวร้าย คือเราอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือคุณพ่อคุณแม่เราบอกเราตั้งแต่เด็กๆข่าวที่มันออกมาเป็นข่าวเช่น คนโกงโดนจับนะแล้วเขาบอกนี่ไงเห็นไหมคนรวยเนี่ยมันไม่ดี จริงๆเรามีคนรวยที่ไม่โดนจับเยอะกว่าคนรวยที่โดนจับนะ คนรวยที่เขาบริจาคเงินเขาช่วยเหลือสังคมเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะมากกว่าคนรวย ที่ทำอะไรเลวร้ายแต่ว่าคนรวยกลุ่มที่ไม่โดนจับเนี่ยไม่ได้เป็นข่าวไงครับ คนที่เป็นข่าวคือคนรวยที่โดนเปิดโปงนะเป็นดราม่าโดนจับหลอกลวงประชาชน คราวนี้เนี่ยพอเราพูดสิ่งเหล่านี้กับลูกฟังเนี่ยลูก ก็จะจดจำ หรือเข้าใจว่า เงินคือสิ่งชั่วร้ายความรวยคือสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติมนุษย์นะครับ เวลาเราเชื่อแบบนั้นเนี่ยทั้งๆที่เราพวกเราก็ทราบใช่ไหมครับว่าเงินมันไม่ใช่มีความว่าดีหรือไม่ดีประกบอยู่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เงินทำอะไร เพราะฉะนั้นพอเราไปเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งเลวร้ายเนี่ยพอเราหาเงินปุ๊บมันจะรู้สึก guilty พอเราได้เงินปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วโดยธรรมชาตินะจิตวิทยา พอจิตใต้สำนึกเราคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราจะพยายามเอามันออกจากตัวเรา เราก็จะหาทางสเปนหาทางใช้หาทางเอาออกไปหมดเลยเพราะนั้นความเชื่อแบบนี้ครับเป็นความเชื่อที่มันปิดกั้น ชีวิตเราอยู่ ชีวิตความสำเร็จทางการเงินเราอยู่ทั้งๆที่จริงๆแล้ว อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเงินไม่ใช่สิ่งเลวร้ายด้วยตัวของมันเองสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าเงินมันเป็นตัวคูณ คือถ้าเราเป็นคนดีแล้วคุณมีเงินเยอะนะ คุณจะสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้เยอะมากครับ คุณจะทำให้เอาตัวคุณเนี่ยคุณก็มีพลังนะครับที่จะขยายความดีออกไปเพราะว่าคุณไม่ใช่ว่ายังไม่มีข้าวจะกินติดหนี้อยู่ต้องผ่อนนะคุณจะไปช่วยใครได้ แต่ตอนนี้คุณมีเงินเยอะคุณก็จะมีพลังทำสิ่งดีๆอีกเยอะ เอารอบข้างคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ลูกคู่ชีวิตคุณก็จะมีความสุขนั่นก็คือความดีที่คุณส่งต่อ ในวงแคบในวงกว้างถ้าคุณยังมีกำลังเหลือคุณช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนด้อยโอกาสได้อีกเยอะนั้นถ้าคุณมีเป็นคนดีแล้วคุณมีเงิน คุณจะมีพลังมากกว่าคนดีที่ไม่มีเงิน คำว่าพลังคือพลังที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น แต่แน่นอนถ้าคุณเป็นคนไม่ดีแล้วคุณมีเงินคุณก็จะทำร้ายสังคมได้เยอะอีกเหมือนกันคุณก็จะคดโกงอะไรได้เต็มที่เพราะว่าคุณมีเงินมีอำนาจต่างๆนานานะแต่ผมเชื่อว่าคนฟัง Nopadol's Story ของเราทุกคนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิทยาความเชื่อเหล่านี้เราต้องปลดล็อกออกนะว่ามันไม่ใช่ความจริงว่าเงินไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างอันมุมแรกว่า ผมเองผมก็จะ นั่งคิดนะว่ามันมีความเชื่ออะไรตอนเด็กๆที่ มันเหมือนกับเป็นตัวขัดขวางความสำเร็จของเรานะครับ ซึ่ง สำหรับผมเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 อย่างนะที่จริงตอนเด็กๆเราเคยเชื่อแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เราเข้าใจมันมากขึ้น ซึ่งมาจากการอ่านหนังสือนะครับ ผมยกตัวอย่างส่วนตัวของผมบ้างนะครับไอ้ความเชื่อที่ปิดกั้นผมเนี่ย คือผมมีความเชื่อว่าการทำงานหนักเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางการเงิน แปลว่าผมไม่ได้เชื่อว่าเงินเป็นสิ่งเลวร้าย ผมรู้ว่ามีคนรวยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้สังคมเยอะนะครับ ผมก็เห็นคนรอบข้างหลายๆคนที่เขาเป็นคนรวยและเป็นคนดี ผมก็เลยไม่มีความเชื่อนั้นก็โชคดี แต่ผมดันมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งว่า คุณจะต้อง อดทน คุณจะต้อง เอาความยากลำบากไปแลกเงินเท่านั้นนะครับ ความเชื่อนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อของคน Gen X โดยทั่วไปด้วยซ้ำนะครับ คุณพ่อคุณแม่ หรือใครต่อใครครูบาอาจารย์เนี่ยสำหรับรุ่นผมเนี่ยเขาก็จะ value ความยากลำบาก ว่าคุณต้องอดทน คุณต้องพยายาม เก็บหอมรอมริบ เรามีวรรณกรรมให้อ่านที่จะพูดถึงเรื่องของ ความอดทน เก็บสะสมจนกระทั่งประสบความสำเร็จในบั้นปลาย คำถามผมคือไม่ใช่สิ่งพวกนี้เลวร้ายนะฮะสิ่งพวกนี้ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลย ความมีวินัยความอดทน การเก็บหอมรอมริบจนกระทั่ง ประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีตัวอย่างให้เห็น แต่เผอิญความเชื่อนี้มันเป็นความเชื่อที่ limit ความคิดสร้างสรรค์เราเลยนะครับ มันแปลว่าเราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็น ต้องบอกอีกครั้งนะครับ เป็น ลักษณะของคน Gen X หลายๆ คนเลยนะครับ Gen X ก็คือ Gen ผมนี่แหละนะครับ หลายๆ คนเราเชื่อว่าต้องแรงไปแลกอ่ะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าอยากได้เงินเยอะคุณก็ต้องทำงานหนักขึ้น อยากได้เยอะกว่านั้นคุณก็ต้องหนักขึ้นไปอีกหนักขึ้นไปอีกหนักขึ้นไปอีก แต่พอมาถึงจุดหนึ่งตอนที่ผมเติบโตมา ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินมากๆเนี่ย ผมกลับมองเห็นอะไรที่มันแตกต่างออกไปเนาะ ทำให้ผมทลายความเชื่อเหล่านี้ว่า ผมไม่ได้บอกว่าความอดทน ความทุกข์ ความอึด ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะ มันสำคัญแต่มันไม่ใช่ทางเดียว แล้วผมก็เคยพูดอยู่หลากหลายตอนนะครับ ว่าถ้าเราใช้สิ่งทางนี้มันมีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงสูงคืออะไร คุณลองนึกภาพนะครับว่าคุณอยากรวยเนี่ย แล้วคุณทำงาน ตอนนี้คุณทำงานเลิก2 ทุ่ม คุณอยากรวยกว่านี้คุณต้องเลิก4 ทุ่ม คุณอยากรวยกว่านี้คุณต้องเลิกตี 1อยากรวยขึ้นไปอีกคุณต้องเลิกตี 3ความเสี่ยงที่มากับความรวยคืออะไร สุขภาพ เราถึงมีคำพูดแล้วก็มีเป็นเรื่องราวที่เราต้องมานั่งโต้เถียงกันเรื่อง work life balance ถ้าคุณจะ work วงเล็บ work ทำไมเพื่อได้เงิน ได้ประสบความสำเร็จเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีเงินเยอะๆใช่ไหมจะได้เป็น CEO จะได้เงินเดือนสูงๆจะได้รายได้เยอะๆ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้คุณต้องเอา เวลาไปแลก คุณต้องเอาความสุขคุณไปแลก คุณไม่มีทางที่จะมา enjoy life ได้หรอกนะครับซึ่งผมขีดเส้นใต้อีกทีนะครับผมไม่ได้บอกว่าคนเชื่อแบบนี้ผิด แต่ผมกำลังจะบอกว่าจริงหรือว่านี่คือทางเดียวเท่านั้นวงเล็บเท่านั้น ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ สำหรับผมผมคิดว่ามันยังมีอีกหลายทางเลย แล้วแต่ละคนค้นหาทางของตัวเองได้ แต่เราถามว่าทางของผมคืออะไร ทางของผมเนี่ยคือผมว่าถ้าเราใช้แรงไปแลก นอกจากความเสี่ยงเรื่องของว่า ร่างกายเราจะพังสุขภาพจิตเราจะพัง life เราไม่มีมันมีแต่ work อย่างเดียวแล้วเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงอีกว่า มันอาจจะไม่ได้ด้วยนะ มันไม่มีอะไรการันตีคุณนะครับว่าคุณทำงานเลิก2ทุ่มพอคุณเลิก4ทุ่มคุณจะ ได้เลื่อนขั้น พอคุณเลิก เที่ยงคืนคุณจะได้เป็น C level พอคุณเลิกตี 2คุณจะได้เป็น CEO ถ้าคุณเลิกตี 4คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินไม่มีใครเคยเขียนกฎระเบียบไว้แบบนั้นนะครับ มันมีคนหลายคนเลยทำงานจนถึงตี 3ตี 4แทบไม่ได้นอน แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จทางการเงิน เพียงแต่เราไม่เคยเห็นเรื่องราวคนเหล่านั้นเราเคยเห็นแต่เรื่องราวของคนที่ทำงานหนักเอาอึดอดทนแล้วสุดท้ายก็รวยล้นฟ้า มันมีคนแบบนี้จริง แต่คนแบบนี้เท่านั้นแหละครับที่ถูกเชิญออกมาออกหนังสือคนแบบนี้เท่านั้นแหละครับที่ถูกเชิญออกมาออกรายการออกมาออกพอดแคสต์แล้วพวกเราก็ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้พวกเราก็เลยคิดว่ามันต้องทำแบบนี้แหละ ถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่าหนังสือคงไม่ออกมั้งว่าทำงานเลิก4 โมงแล้วสุดท้ายก็รวยแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วเวลาคนไปสัมภาษณ์คนกลุ่มนี้เขาคงไม่อยากบอกมั้งว่าจริงๆผมไม่เห็นทำอะไรเลยผมก็ทำงานเลิก4 โมงผมก็สำเร็จแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ไม่เซ็กซี่เรื่องราวที่มันไม่น่าสนใจ อ่ะถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ต้องใช้แรงไปแลก ไม่ต้องเอาความอึดไปแลก อาจารย์จะทำยังไง สำหรับผมเนี่ยผมเคยพูดเรื่องนี้ไปหลากหลายเวทีหลากหลายตอนนะครับ ผมว่า สิ่งที่สำคัญคือเราต้องผูกความสุขไว้กับ การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามการเงินก็เช่นเดียวกัน เราต้องทำให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายทางการเงินของเรานั้นเนี่ยมีความสุขด้วย ผมไม่ได้บอกว่างั้นถ้าทำงานเลิก4 โมงแล้วก็นอนดู Netflix อย่างเดียวแล้วก็จะรวยนะมันไม่ make sense หรือว่าไม่มีเหตุผล ที่จะทำงานเลิก4 โมงแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็วันหนึ่งลุ้นลอตเตอรี่ว่าจะถูกรางวัลที่1ผมว่าผมไม่ได้ใช้ทางนั้นนะ ผมมี2 condition 1คือ เราต้องไปในทิศทางที่เราอยากไป แปลว่าถ้าคุณอยากรวย คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องไปทำอะไรก็ตามที่อยู่ในทิศทางนี้ แต่ข้อ 2 คือสิ่งที่คุณทำนั้นคุณต้อง enjoy ด้วย เพราะฉะนั้นสมการทางการเงินจริงๆไม่ได้มีอะไรยาก มันคือการหารายได้ ลบด้วยหักออกด้วยค่าใช้จ่าย เงินที่เหลือเก็บออม เสร็จแล้วบางส่วนคุณก็แบ่งไปลงทุน เพื่อจะทำให้เงินลงทุนนั้นก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาอีก มีอยู่แค่นี้เองครับ มีเรื่องรายได้ เรื่องใช้จ่าย เรื่องเก็บออม เรื่องลงทุน 4 เรื่อง ทุกคนก็รู้สมการนี้ แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะว่าเราไปผูกติดกับความทรมานไง หารายได้เราคิดถึงเรื่องหารายได้สิครับตอนนี้ โอ้แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ฉันทำงานหนักว่ะ ไม่รู้จะทำยังไง แบบเบื่อจังเลย วันจันทร์อีกแล้วใช่ปะหารายได้ทรมานไหม ค่าใช้จ่ายคุณคิดแต่เรื่องที่แบบว่า โอ้โห เจอแบบค่านู่นค่านี่ ฉันไม่อยากจ่ายเลย ฉันไม่มีความสุขเลย ฉันเกลียดจังเลย ทำไมบิลมันมาเยอะจัง ใช่ไหม มันคือความทุกข์อีกแล้ว เก็บออมจะเอาอะไรที่ไหนมาเก็บ เนี่ยเก็บจะแย่อยู่แล้ว ฉันก็ไม่ไหวอยู่แล้ว จะบอกให้เก็บกันอีกอะไรนักหนา ทุกข์อีกแล้ว ลงทุนเนี่ยลงซื้อหุ้นไปก็ติดดอย ซื้อไปก็พังเจ๊ง ลงทุนคริปโตก็โอ้โหตอนลงทุนตอนที่เราไม่ลงอะขึ้นเอาขึ้นเอา พอลงแล้วก็ตก ทุกอย่างเป็นแบบสิ่งที่เลวร้ายหมดเลย ทุกอย่างฟังแล้วดูหดหู่ทุกอย่างเลย แล้วผมเชื่อยังไงเนาะสำหรับผมอะสิ่งที่ผมพยายามทำนะ ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะทำได้ง่ายและทำได้ทุกข้อทุกอย่างทุกประการนะ แต่ว่าทิศทางที่ผมจะไปคือทิศทางนี้ ผมยังทำเหมือนเดิมครับ ผมจะหารายได้ แต่ผมจะ make sure ว่าวิธีการหารายได้ผมอะจะสร้างความสุขให้กับผมด้วย เพราะนั้นเวลาผมจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ความสุขและรายได้เป็นสิ่งที่2 criteria ที่ผมจะทำ คือถ้าเกิดทำแล้วไม่มีรายได้ไม่มีความสุข อันนี้คือจบ ถ้าเป็นเรื่องเงินนะไอ้เรื่องอื่นแล้วแต่นะ อันนี้ผมโฟกัสเรื่องเงินนะ ไม่มีรายได้ไม่ทำแล้วไม่ได้รายได้ทำแล้วไม่ค่อยสนุก ผมไม่ทำแน่นอน อันนี้ไม่ทำแน่นอน best case scenario คือดีสุดคือทำแล้วสนุกแล้วมีรายได้ด้วย อันนี้จะทำแต่ถ้าเกิดทำแล้วมีรายได้ แต่ไม่สนุกคิดดูก่อน อาจจะทำถ้ามันไม่มีทางเลือกทำแล้วสนุกแต่ไม่มีรายได้ คิดดูก่อน อาจจะทำเพราะนั้น priority ของผมคืองานกลุ่มแรกคือที่ผมทำแน่นอนมีรายได้และสนุก กลุ่มที่ 2 คือไม่มีรายได้แต่สนุก และไม่สนุกแต่มีรายได้ ยังเลือกเป็นงาน criteria ที่ 2 แต่ criteria ที่ 3 ไม่มีรายได้แล้วเกลียดด้วยเนี่ยจะพยายามลดละเลิกจะไม่ทำเลย อันนี้คือมุมแรกมุมรายได้ มุมที่ 2 การใช้จ่าย ผมจะเลือกค่าใช้จ่ายอีกเหมือนกัน เวลาจะ save ค่าใช้จ่ายเนี่ย ผมจะไม่ได้ save ค่าใช้จ่ายที่คนอื่นคิดว่าฟุ่มเฟือยนะ ผมจะเรียงลำดับตามความสุข ผมจะตัดค่าใช้จ่ายที่ ทำความสุขให้ผมน้อยที่สุดออกก่อน ตัดไปเรื่อยๆ แต่อะไรที่ทำความสุขให้คือดีที่สุดจ่ายน้อยสุขมากอันนี้ยอมจ่ายเต็มที่ แต่จ่ายมากสุขมากผมก็ยังคิดว่ายังคงเก็บไว้นะ เพราะมันคือความสุข ถ้ามันไม่ได้มากจนขนาดผมจะล้มละลายนะ แต่จ่ายน้อยสุขน้อย อาจจะลองดูนิดนึง เพราะว่าสุขน้อยผมไม่รู้จะจ่ายทำไมถึงแม้มันจะจ่ายน้อย แต่จ่ายมากแล้วไม่สุขเลยนี่คือจบ ผมตัดไอ้ category นี้ออก เพราะนั้นผมเอาความสุขมาเป็น criteria ประกบเสมอ ไม่ใช่ลดว่าลดค่าใช้จ่ายมากลดค่าใช้จ่ายน้อยนะ ผมจะลด จะเรียงตามลำดับความสุขที่เกิดขึ้น เพราะนั้นของหลาย ๆ อย่างที่คนอื่นเขาว่าฟุ่มเฟือยผมไม่ฟุ่มเฟือยเพราะมันสร้างความสุขให้กับผมมากกว่า งั้นคำว่าฟุ่มเฟือยมันขึ้นอยู่กับคนนะ แต่ของบางอย่างที่เขาคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้โอเค ผมไม่โอเคว่ะ เพราะว่าเราไม่เหมือนกัน เพราะเรื่องนี้ไม่ได้สร้างความสุขให้กับผมมากนัก อันนี้คือมุมค่าใช้จ่าย มุมการเก็บออม ผมจะเลือกวิธีการเก็บออมที่ผมมีความสุข ไม่ว่าใครจะแนะนำยังไงก็ได้ว่าเก็บออม 20% 10%เก็บออมเป็น 5 กระปุก 6 กระปุกแล้วแต่เลย แต่ผมจะเลือกวิธีการที่มันเหมาะกับ character ผม ผมสนุกกับการเก็บออมแบบนี้ ผมชอบการเก็บออมแบบนี้ และสุดท้ายคือเรื่องการลงทุน ผมจะเลือกการลงทุนที่ผมมีความสุขที่สุด มีความสุขแปลว่า ผมลงทุนเรื่องนั้นแล้วผมนอนหลับ เอาง่ายๆเลย ซึ่งก็แปลว่าผมก็ต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนนั้น ผมสนใจการลงทุนนั้น ผมสนใจบริษัทนั้นเป็นพิเศษ แล้วผมเห็น gap เห็นอะไรต่างๆนานาว่ามันมีโอกาสเติบโต ผมลงแล้วผม enjoy อ่ะ นี่คือหลักการหรือทิศทางง่ายๆคร่าวๆนะครับ แนวคิดพวกนี้ผมก็อยากจะเผยแพร่นะครับ จริงๆแล้ว ความคิดพวกนี้ถูกตกผลึกมาคนแรกก็คือน้องชายผมนะ น้องชายผมที่เขาก็ใช้วิธีนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ออกจากงาน แล้วก็ มาเล่าเรื่องพวกนี้ในเพจของเขานะ แล้วเขาก็เปิดคอร์ส เกี่ยวข้องกับ การสร้างความสุขบวกกับสุขภาพทางการเงิน เขาสามารถที่จะมีสุขภาพการเงินที่ดีได้โดยที่ไม่ได้แบบ จะต้อง burnout จะต้องมีความทุกข์ แล้วผมก็คุยกับน้องจนกระทั่งมันเป็นคอร์ส ตบท้ายขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สอันนี้ของน้องชาย ซึ่งรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะครับ เพื่อใครสนใจแล้วคิดว่าแนวคิดนี้ตรงกับจริตของตัวเอง คิดว่าแนวคิดนี้จะเป็นประโยชน์ จริงๆน้องเขามีรายละเอียดมี step ของเขามีวิธีการ 1 2 3 4 แบบละเอียดยิบย่อยมากกว่าที่ผมเล่านะครับ คอร์สเนี้ย จะจัด ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ ที่จัดจะเป็นที่เดิมที่ผมจัดที่ Book Club คือ Crazy Cafe อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ซึ่งก็เดินทางไม่ยากนะครับ เป็นคอร์สที่จะพูดถึงชื่อคอร์สคือ สุขภาพการเงินดีด้วยวิถีแห่งความสุขรุ่นที่ 4 นะครับ เป็นรุ่นที่ 4 ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนที่สนใจ ผมได้โพสต์ แล้ว pin ไว้ในเพจ Nopadol's Story นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมยังเป็น onsite นะครับ หลายคนสอบถามมาว่าไม่มีออนไลน์เหรอ บอกว่ายังไม่ได้มีนะครับ เพราะอยากให้เจอหน้ากันสอบถามกัน พูดคุยกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเรียนเชิญนะครับ ถ้ามีเวลามาเจอกัน สิ่งที่ต้องการคือคอร์สนี้ก็เป็นจริงๆผมเป็นคนพูดด้วยนะครับ แต่ว่าคนที่สอนส่วนใหญ่คือน้องชาย เพราะว่าเขามีรายละเอียดปลีกย่อย มีแนวคิดที่เรียกว่า H2 step หรืออะไรต่างๆ ที่เขาได้ก็รุ่นที่ 4 แล้วอะก็ proven แล้วก็หลายคนที่เข้ามาสิ่งที่เราดีใจคือ เข้ามาแล้วเขา happy เนาะเขารู้สึกว่าเออมันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างสำหรับเขาอะไรเงี้ย ก็ ผมจะพูดอยู่ตอนท้ายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องชาย ผมเป็นคนจัดเป็นคนพูดแต่ผมไปอยู่ที่นั่นด้วยตลอด 3 ชั่วโมงนะครับ ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนถ้าท่านมีเวลาแล้วคิดว่ามันน่าจะไปเปลี่ยนชีวิตท่านได้นะ เป็นวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ สมัครได้ที่เพจ Nopadol's Story หรือใครไม่รู้ช่องทางอะไรก็ inbox มาถามได้นะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.